รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประถมพิงพวย เด็กชายภูนทรัพย์ เด็กชายณัฐวัฒน์เลิศรู้
มาลงมา
เด็กชายนราวิทย์ศรีออส
อืม ไม่ต้องรีบหลูกเดี๋ยวมันจะตก
เด็กชายบุญยกรแอนโก
เยี่ยม เก่งมากลูกเก่งมาก
เด็กชายภาคินพาลี
ค่อยๆลูกค่อยๆช้าๆช้าๆไปลูกค่ะ
เด็กชายมเหสวนมีลาคา
โอ้ยยิ้มมาแต่ไกลเลย
เด็กชายชลพัฒน์ชัยพันธ์
อย่ากระโดดนะคะลูกค่อยๆลงไม่กระโดดเหมือนพี่
ตะวันปัสสาใส
เก่งมากเลยค่ะมาลูกมา ค่อยๆลงค่ะค่อยๆลงหนึ่งสองสามไปจับ
เด็กชายอิทธิพันธ์อบอุ่น
มาลูกมามาลูกมามา เก่งจังเลยกลับกลับไปที่นั่ง
เด็กชายธนดลเหรียญทอง
จับมือครับจับมือครับมาลูกมาลงค่อยๆลงก้าวดีๆก้าวดี อ่าแล้ว อุ้ย เก่งมาก
เด็กชายธนพลเหรียญทอง
แฝดเก่งมากเลยมาลูกโอ้ยแฝดเก่งเนาะ แม่เขาอยู่ไหน หน่อย
เด็กหญิงธีราดาภูมิลักษณ์
โอ้ยแฝดเก่งมากเลยลูกมา หนึ่งสองสามกลับไปเข้าที่แล้วลูกนะไปหาคุณครูเจน
เด็กหญิงวิรัชยาสิงห์ไทย
ค่อยๆลูกค่อยๆแล้วกลับไปหา
เด็กหญิงสุพรทิพย์มณีจันทร์ เด็กหญิงกมลเนตรประทุมวงศ์
ทางนี้ลูก ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ มาลูกมา หนึ่งสองสามไปหา
เด็กหญิงกันติชานรชาติ
เก่งจังเลยค่ะ แล้วทำไมเขาเขาไอ้นั่นมาทำไมเขาไม่เปิดสปอร์ต เอามาสอง
เด็กหญิงกัลยาธุริไทยสงฆ์
ยิ้มค่ะยิ้มลูกยิ้มเอามาถ่ายตรงนี้นะไหมคะ เอาอยู่ถ่ายตรงนี้
เด็กหญิงกิติยาเพชรศรี
จับมือค่ะคนสวยมาค่ะโอ้ลูกโป่งแตกอีกแล้ว
เด็กหญิงดาริกาสอนแก้ว
เก่งมากเลยมาลูกมา
นัชชา
จับมือค่ะจับมือค่ะ ค่อยๆลงค่ะ <laughs>
เด็กหญิงนภสรร่วมทรัพย์
มาลูกมา
ยิ้มหน่อยค่ะ
<laughs> ยิ้มให้คุณครูตอนลงก็ได้มา อาจับมือค่ะเก่งมากเลยค่ะกลับไปหา ลูกหอม
เด็กหญิงนภัสสรแผ่พันธ์
ไม่ค่ะคุณครูจับมือหนูค่ะคุณครูไม่เอาเกียรติบัตรนะคะ
เด็กหญิงปวิชยาดาบุญเพิ่ม
อานัชชายิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม
ยิ้มสวยๆ
นัชชาไปอยู่ตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวป้าถ่ายให้แม่นะ
อ่ะแล้วใครอยู่ตรงนี้ยืนใครอยู่ตรงนี้
เอามาหาป้า
เด็กหญิงพาขวัญติงศักดิ์
มานี่ลูกมานี่ จับมือค่ะ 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 ค่อยๆลงนะคะ มันต้องมันต้องทำอะไร
เด็กหญิงพิรยาบุญแสน
จับมือค่ะคนสวย เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมหนูซ้อมมาหนูทำได้
เด็กหญิงพิรยากรสุภาพ และเด็กหญิงภัทราวดีกระโพ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับลูกๆนักเรียนทั้ง เก้าสิบหก คนนะคะค่ะและโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียน